เอาขนมไปฝากไรอันเสียเวลาเปล่าๆนะจ๊ะคุณยาย ให้ชิคเก้นเอาขนมไปให้น้องสีสวัสดแทนซะยังจะดีกว่าเงี้ยว
น้องสีสวาท
แมวของพ่อมดโรบินไงอะคริอะคริงี้น่ารัก
กิ๊กใหม่เลยไอ้ชิคเก้น
ไม่ใช่กิ๊ก ครั้งเนี้ยรักจริง ไอ้แคทเตอร์แมวอะไรของไรอันก็ปลื้มน้องสีสวัสดคุณยายว่าระหว่างชิคเก้นกับแคทเทอร์ใครหล่อกว่ากัน เงา
<laughs> ไม่ต้องถามเลย เคเธอร์หล่อกว่า
อ้าว คุณยายอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ เปลี่ยนเป็นวิว แล้วก็ไปได้ ฮัลโหล ไทร่า
เข้ามาเลยมอลลี่
มอร่า
มอลล่า
ฮัลโหล
หยุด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  นี่ฉันเองไทร่า
ฮะ นี่ ท่านแม่มดอาวุโสไทฮิล่าเหรอเนี่ย ว้ายพวกเราเกือบฟ้าผ่าแล้วไหมล่ะ เธอก็ปรีเข้าไป
แล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรกัน
พวกเราก็จะไปให้กำลังใจวิว พวกเรา พร้อม พร้อม วิวสู้สู้
วิวสู้ตาย
วิวไว้ลาย
สู้ตายสู้สู้ วิว ตึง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 
กิ๊บเก๋ยูเรกาสุดๆไปเลย
ยังไม่หมด ย้อยฟ้า ผาดิน
พอแค่นี้ก่อน ฉันขอบใจพวกเธอทุกคนมากนะที่มากันเนี่ย แต่จะไม่มีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นในวันนี้
ทำไมล่ะ
เพราะฉันจะเอาขนมสูตรพิเศษแสนอร่อยของฉันไปเคลียร์ใจกับไรอันแทน
เคลียร์ใจ เนี่ยนะจะเอาไปเคลียร์ใจเขาไม่ยอมหรอก
เห็นมะพูดเหมือนชิคเก้นเป๊ะเมียว
อย่าลืมสิว่าฉันเป็นใคร ฉันคือแม่มดทาฮิราผู้อยู่มาถึง4ภาคด้วยกัน ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ